สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะอ่าวันนี้มาดูผลงานของลูกศิษย์เนาะอ่าวันนี้ลูกศิษย์เอากล่องเอาอะไรมาลองใส่ไส้ใส่ครีมดูนะคะนี่นะคะฝีมือของลูกศิษย์เนาะอ่าฝึกใส่ไส้อยู่ในเตานี้นะคะ อ่าฝึกใส่ไส้อยู่ในเตานี้เลยนะคะอ่าวันนี้หยอดเก่งนะคะ คนนี้หยอดเก่งมากเลยนะคะ อ่าเบาแรกเลยก็ได้เลยนี่ค่ะฝึกใส่ไส้ใส่ครีมนี่ค่ะอ่าลูกจะไปขายที่ไหนนะลูก
ตลาดเอซีสายไหมค่ะ
เอ ซี ใส่ใหม่นะคะอ่าพี่ออกจากตัวลูกพี่ออกจากตัวไม่กลับเข้าหาตัว เออนะ พี่ออกจากตัวนะอ่าไม่งั้น ถ้าพี่กลับพี่กลับด้านอ่ะ เราอุ้มไม่ได้นะ
อ๋อค่ะ
อ่าอันนี้แป้งสดนะคะ แป้งหมักเราเรียนกันไปแล้วเนาะอ่า น้องก็มาชิมมันก่อนเนาะอ่า ก็ถูกใจวันนี้ก็สั่งเตาไว้นะคะ สั่งเตาแล้วก็วันนี้ก็เข้ามาเรียนนะ อ่า วันก่อนมาชิมเนาะอ่า ถูกใจแล้วก็จะไปขายที่ตลาด เอ ซี สายไหมนะคะ แวะไปชิมนะคะ อ่าแวะไปชิมกันนะคะ อ่า ควัก หลังติดฝาขาติดพื้น อ่าพลิกออกจากตัว เออโอเค แบบนั้นลูกอย่าคิดพลิกกลับด้าน เออ ไม่ต้องบี้ อ่าอุ้มขึ้นแบบนี้เลย โอเค แบบนี้เลยนะคะ ที่นี่เราก็เปิดสอนทุกขั้นตอนเลยนะคะ เปิดสอนทุกขั้นตอนเลยนะคะ ฝึกใส่ไส้ใส่ครีมเนาะนี่ฝีมือของน้องเขาเองเลยนะคะ จะไปขายเลยพร้อมไปขายเลยนะคะ วันนั้นเข้ามาชิมเนาะครูทำให้ชิมก็อร่อยนะอ่าวันนี้ก็นัดวันเรียนเราก็สั่งเตาไว้นะนัดวันเรียนมานะนี่นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณชิ้นหนึ่งสามบาทสี่บาทนะคะ อยู่ที่เราใส่ไส้เนาะ อันนี้น้องเขาจะเอาไปปรับแต่งนะคะ ใส่กล่องขายเนาะชิ้นละสิบห้าบาทแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้สิบบาทก็ไม่ค่อยมีจะขายกันแล้วเนาะ ขายชิ้นละสิบห้าต้นทุนก็สามสี่บาท เพิ่มค่ากล่องมาอีกนิดนึงนะคะอ่าใส่ไส้ใส่ครีมแล้วแต่เราเลือกเอานะคะอ่าวันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรเนาะอ่าสนใจก็ทักเข้ามาเรียนนะคะ โปรโมชั่นอ่าช่วงโปรโมชั่นก็อยู่ที่สามพันนะ ช่วงไม่มีโปรก็สามพันเก้านะคะ ผู้ติดตามเสียเพิ่มห้าร้อยบาทนะคะ ก็ดูโปรนะคะเนี่ยนะคะครูเปิดบ้านสอนแบบนี้เลยนะคะ สอนตัวต่อตัวให้นะคะ สอนทุกขั้นตอนเนาะมีแนะนำที่ซื้อวัตถุดิบให้ทุกอย่างไม่ต้องสั่งอะไรจากทางร้านนะคะอ่าขนมของครูก็แป้งนุ่มหอมเนาะค่ะ กำไรดีนะคะ ต้นทุนสามสี่บาทก็ขายโดยนี้ขายสิบสามสิบห้ากันไปแล้วนะคะนอกจากตลาดนัดนะคะ ใส่ถุงก็ขายสิบบาทได้อยู่นะคะอ่าเราก็มาเบาไส้ลงนิดนึงนะคะอ่าครูมีที่แนะนำให้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่อย่างซื้อไส้ซื้อครีมนะคะเออครีมนี้ก็สอนเนาะครีมนี้ก็สอนนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ อ่าค่ะวันนี้ครูก็ลงคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ